หลายคนไม่รู้นะคะว่าปลูกต้นไม้ยังไงให้สวยงาม ไม่มีใบเหลือง ใบจุดใบด่าง ใบหยิกใบงอศัตรูพืชรบกวน หรือโรคที่เกิดจากเชื้อราโรครากเน่าโคนเน่านะคะ โรคแคงเกอร์กับตระกูลส้มนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ วันนี้มีสูตรง่ายๆมาแนะนำนะคะ ทั้งบำรุงพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับให้สวยงามเจริญเติบโตแข็งแรงพร้อมกับป้องกันโรคมีอะไรบ้างมาดูกันเลย
ใครเจอปัญหาแบบนี้ลองนำวิธีที่แม่จิ๋มแนะนำนี้ไปใช้กับต้นไม้พืชผักสวนครัวที่บ้านกันดูนะคะ
ขมิ้นสดเขามีประโยชน์มากเลยนะคะทุกคน มีสรรพคุณทางยา ช่วยแก้อักเสบนะคะ และยังช่วยบำรุงร่างกายค่ะ ช่วยแก้ผดผื่นคันต่างๆนะคะ สมัยโบราณนะ ถ้าใครเป็นผื่นคันนะเขาจะฝนฝนนะคะ แบบว่าเอาน้ำน้ำนะมาทาทาป้ายๆเขาจะเย็นๆค่ะ จะช่วยทำให้แบบยุบเลยนะคะ และวันนี้นะคะยังมีประโยชน์ต่อการบำรุงต้นไม้ด้วยค่ะ
ประโยชน์ ต่อพืชด้วยนะคะ เพราะว่าในขมิ้นเขามีสารสำคัญที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชแมลงต่างๆได้อีกต่างหากค่ะ เพราะกลิ่นแล้วก็ตัวยาที่อยู่ในนี้นะคะ อย่างเช่นหนอนใยผักหนอนกระทู้หอมหนอนกระทู้ผักนะคะ
ไปนะคะที่ปลูกกะหล่ำปีนะคะผักกาดอะไรพวกนี้ค่ะที่เขาจะชอบไปชอนชัยในกะหล่ำปีนั่นแหละนะคะ วันนี้ได้ทั้งบำรุงด้วยนะคะ ป้องกันโรคด้วยศัตรูพืชด้วยนะคะ
เขาอุดมไปด้วยวิตามินนะคะ แล้วก็แร่ธาตุหลายชนิดมากๆเลยนะ แล้วก็ช่วยสมานแผลนะคะ กระตุ้นระบบรากของพืชนะคะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของพืชได้ด้วย คือฟื้นฟูพืชต้นไม้ของเราให้แข็งแรงนั่นเองค่ะ
สร้างภูมิคุ้มกันให้กับต้นไม้ของเราให้แข็งแรงโตเร็วค่ะ วิธีทำก็ง่ายนะคะนำขมิ้นไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ใครมีเครื่องบดก็นำไปบดได้เลยนะคะ หรือว่าใครมีครกก็ตำเหมือนแม่จิ๋มนี่แหละทำง่ายๆนะคะ หรือว่าทุบๆๆๆให้แตกๆค่ะ ตำหรือบดให้ได้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือว่าหนึ่งช้อนแกงนะคะ ได้แล้วก็เตรียมน้ำใส่แก้วเลยนะคะหนึ่งแก้วสองร้อยมิลลิลิตรค่ะ แล้วก็นำขมิ้นที่เราตำนะคะ ลงไปคนเลยค่ะ แช่ไว้ประมาณสามสิบนาทีใช้ได้ค่ะ อัตราการใช้เราก็เตรียมน้ำสิบลิตรใส่ภาชนะค่ะ ตามด้วยน้ำขมิ้นที่เราแช่ไว้นะคะหนึ่งแก้วคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วใส่กระบอกฉีด ไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านตามใบหรือว่าราดรดลงดินได้เลยค่ะ จะช่วยยับยั้งโรคเชื้อราในพืช ฟื้นฟูพืชที่ไม่แข็งแรงให้กลับมาเขียวงามค่ะ ฉีดพ่นทุกๆสัปดาห์ค่ะ หรือทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วัน ช่วงเช้าหรือไม่ก็ช่วงเย็นค่ะ จะเป็นเวลาที่ดีและเหมาะสม นอกจากป้องกันกำจัดศัตรูพืชโรคของพืชแล้วนะคะ ยังช่วยฟื้นฟูให้ต้นไม้ของเรากลับมามีลำต้นที่แข็งแรงและสวยงามค่ะ ปลูกมะเขือไม่ออกดอกไม่ออกผลใบหยิกๆงอๆขอบปลายใบไหม้ทำยังไงดีคะแม่จิ๋มนะคะใช้สูตรนี้นะคะทุกคนช่วยฟื้นฟูนะต้นไหนโทรมๆใบเหลืองๆไม่เจริญเติบโตนะคะหรือว่ามีเพี้ยมดมารบกวนต้นมะเขือก็ใช้วิธีนี้แหละนะคะใส่บัวรดน้ำแล้วก็รดให้ชุ่มเลยค่ะ ทั้งฟื้นฟูแล้วก็บำรุงป้องกันโรคพืชแล้วก็ศัตรูพืชครบเลยค่ะทุกคนในขมิ้นเขามีธาตุสารอาหารนะคะที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชอย่างเช่นวิตามินต่างๆนะคะมีแคลเซียมเสริมสร้างให้แข็งแรงแล้วก็ยังฟื้นฟูต้นไม้เสื่อมโทรมให้กลับมามีลำต้นที่แข็งแรงให้ดอกให้ผลกับเราค่ะ ส่วนใบไหนที่ขอบเหลืองขอบไหม้เขาก็จะช่วยยับยั้งเชื้อโรคเชื้อราไม่ให้ลุกลามไปมากกว่าเดิมค่ะ ปลูกพริกแล้วใบเหลืองไม่แตกยอดใบเลยค่ะแม่เจมทำอย่างไรนะคะใช้วิธีนี้ฟื้นฟูได้ค่ะต้นก็โทรมใบก็ร่วงนะคะ ใช้สูตรนี้ฉีดพ่นให้ชุ่มเลยค่ะเพียงสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ปลูกพืชผักสวนครัวไม้ประดับที่บ้านแล้วใบไม่ใหญ่เลยค่ะแม่จิ๋มแถมยังต้นแคระแกนแกรนทำยังไงสูตรไหนดีนะคะวันนี้แม่จิ๋มขอแนะนำสูตรนี้เลยง่ายแสนง่ายนะคะแล้วก็ได้ผลจริงค่ะทุกคนทำให้ต้นอวบใบใหญ่ต้นแข็งแรงแต่กอและยังช่วยแก้ปัญหาพืชใบเหลืองได้อีกด้วยค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าทำยังไงนะคะพร้อมแล้วเราไปทำสูตรนี้พร้อมกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องใช้นะคะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะทุกคนก็คือเตรียมน้ำใส่ภาชนะนะคะเป็นถัง หรือว่ามีฝาปิดมิดชิดได้ยิ่งดีนะคะใส่น้ำลงไปสิบลิตรค่ะตามด้วยปุ๋ยคอกมูลวัวนะคะหนึ่งถ้วยหรือก็ประมาณครึ่งกิโลนะคะเทลงไปเลย ในมูลวัวเขาจะมีธาตุสารอาหารเยอะแยะมากมายในการบำรุงพืชดีมากๆเลยค่ะทุกคนมีทั้งธาตุอาหารหลักแล้วก็ธาตุอาหารรองค่ะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมธาตุเหล็กสังกะสีโบรอนนะคะซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชทั้งนั้นเลยนะคะเทลงไปแล้วก็คนให้มูลวัวจมลงไปเลยค่ะทุกคนแล้วก็หมักไว้นะคะเป็นสูตรเร่งด่วนหนึ่งคืนก็ใช้ได้แล้วค่ะหรือจะให้ดีนะคะอยากได้แบบเข้มข้นหัวเชื้อเน้นๆนะคะก็หมักไว้สักหนึ่งเดือนแล้วค่อยนำมาใช้นะคะผลที่ได้ดีมากๆเลยนะคะเขามีประโยชน์ยังไงนะคะก็ช่วยเร่งใบเร่งราก ทำให้ลำต้นแข็งแรงค่ะ มีผลต่อการออกดอกออกผลนั่นเองนะคะ แก้พืชใบเหลืองได้เพราะว่าได้ธาตุสารอาหารครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งธาตุอาหารหลักแล้วก็รองนั่นเองค่ะ เวลาเราคนนะคะ คนให้ปุ๋ยคอกจมลงไปด้วยนะคะ ทุกคน นั่นคือได้แล้วเรียบร้อย ถ้าเขายังฟู มีปุ๋ยคอกอยู่ด้านบนนะคะ ยังใช้ไม่ได้นะ คนจนให้เขาจมลงไปเลยค่ะ วิธีการใช้นะคะ ก็ใช้น้ำหมักมูลวัว สองร้อย มิลลิลิตร หรือว่า หนึ่ง แก้วนะคะ ผสมกับน้ำ สิบถึงยี่สิบ ลิตรตามขนาดของพืชนะ ถ้าต้นเล็กเราก็ผสมน้ำเยอะ ถ้าต้นใหญ่เราก็ผสมน้ำน้อย สูตรสามารถปรับเปลี่ยนได้ค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็นำไปราดรดลงดินหรือว่าฉีดพ่นทางใบ บำรุงพืชให้แข็งแรงโตเร็วใบเขียวงามกันได้เลยค่ะ เพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
ปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวที่บ้านแล้วไม่เจริญเติบโต ใบไม่เขียวงามลองนำสูตรนี้ไปทำใช้บำรุงต้นไม้ที่บ้านกันได้เลยค่ะ เป็นสูตรง่ายๆสามารถทำได้ด้วยตัวเองไม่ต้องซื้อให้แพงค่ะทุกคน
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้กับคนที่คุณรักจะได้มีสูตรปุ๋ยดีๆไว้ใช้ค่ะ แม่จิ๋มขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย